สวัสดีค่ะ เราชื่อพิน เราเป็นฟรีแลนซ์งานเราลดลงจากโควิดค่ะ
ชื่อไม้ค่ะ แผนที่จะไปเรียนต่อต้องโดน cancel
เราชื่องาม เราโดน lay off จากบริษัท Marketing Research หลังจากทำงานไป1เดือน
ชื่อบอสนะครับตัดสินใจลาออกจากงานครับ
สวัสดีค่ะ เราชื่อคิตตี้ เราโดนยกเลิกฝึกงาน
ได้มีการเปิดตัวเลขว่าคนไทยใน 3 เดือนแรกปีนี้อาจจะเสี่ยงตกงานถึงกว่า 8 ล้านคนครับจากพิษของโควิด
ก่อนจะโควิดอ่ะเราค่อนข้างมีเหมือนแบบงานเข้ามาเยอะแบบมี connection ที่เป็นแบบปากต่อปากเข้ามาอย่างเช่นแบบเป็นรุ่นพี่เป็นเพื่อนหรืออะไรเงี้ยเข้ามาเหมือนมีเงินใช้พอกับค่าใช้จ่ายเราอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
โฟกัสของเราตั้งแต่ต้นปีคือเราจะไปเรียน เพราะฉะนั้นเรา เตรียมตัวทุกอย่างเลย ตั้งแต่แบบหามหาลัยเตรียมเอกสารอ่านหนังสือไปสอบยื่นทุน ทุกอย่างผ่านหมดแล้ว เราโอนค่าเทอมเรียบร้อย เราโอนค่าที่พักเรียบร้อย จริงๆเราเหลือแค่ซื้อตั๋วเครื่องบินเราไปเลย
สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนแรกเนี่ยที่เราเปลี่ยนงานเนี่ยเป็นช่วงเดือนมีนาค่ะ แล้วงานเนี่ยไปเริ่มงานในที่ใหม่ช่วงเดือนเมษา แต่พอวันที่งามจะต้องเริ่มงานเนี่ยทางบริษัทโทรมาบอกว่าไม่ต้องเข้ามาทำงานแล้ว ให้ work from home ได้เลย
ณตอนนั้นคือผมยังไม่ได้official offer จากที่ผมสัมภาษณ์นะ แต่แบบผมค่อนข้างมั่นใจว่าประมาณ week หรือ2 week น่าจะได้แบบ official offer ค่อนข้างแน่นอน
โดยปกติแล้วถ้าสมมติว่าเราฝึกงานแล้วทางโรงแรมโอเคกับเรา เขาก็อาจจะมีการจ้างงานของเราต่อไป หรือมีการที่จะแนะนำไปในโรงแรมในเครือได้ เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่โควิดระบาดพอดี ทางมหาลัยก็เลยระงับการฝึกงาน ลดโอกาสในการได้งานของเราขึ้นมา
ผู้ประกอบการทุกรายอะ save cost จากแบบพวกงานดีไซน์หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกเราได้หลักหมื่น ตอนนี้อาจจะแบบโอเคเหลือหลักพันหรืออะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างแบบแตกต่างมาก
ตอนนี้มหาลัยก็คือเหมือนให้ choice มา2แบบว่าแบบจะเรียนออนไลน์เทอมแรกแล้วเทอมที่2ก็คือค่อยประเมินสถานการณ์ หรือว่าจะเลื่อนไปเรียนปีการศึกษาหน้าเลย แต่ว่าอย่างถ้าเราเลือกเรียนออนไลน์ค่าเทอมทุกอย่างคือมันเท่าเดิม
วันหนึ่งเราก็ได้อีเมลค่ะ อีเมลเนี่ยเขียนว่า change in company structure ตัดคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ออกค่ะ เราก็เซ็งมาก แต่อีกมุมนึงเนี่ยก็เห็นแล้วว่างานที่เราได้รับเนี่ยมันน้อยกว่าที่เขาจ้างเรามาทำ
HR โทรมาอีกทีแล้วบอกว่าให้ผมไปสัมภาษณ์อีกรอบนึง ซึ่งโดยปกติแล้วเข้าใจว่าตัว process เนี้ยจะไม่มี
ถ้าถามว่าเรื่องหลังโควิดมันจะเป็นยังไงอะคือเราไม่รู้เลยแบบอย่างในเมืองไทยมันอาจจะดีขึ้นแล้วแต่แบบเมืองนอกสถานการณ์มันยังดูไม่ดีขึ้นป่ะแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะจบเมื่อไหร่ไปเรียนต่อได้ไหมหรือว่ามันก็ยังแย่อยู่ก็คือแบบเราก็ยังไปไม่ได้ซึ่งถ้าเราไปไม่ได้อะเงินค่าเทอมหรืออะไรเงี้ยที่เราจ่ายไปแล้วอะ เราก็คิดว่ามันอาจจะกลายเป็นว่าแบบเราไม่ได้อะไรกลับมาเลยอะ
ตอนนี้งานสัมภาษณ์งานไปแล้ว4ที่ค่ะ3ที่คือเพื่อนเนี่ยช่วย refer ให้หมดเลยบางทีการไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเนี่ยมันทำให้ process การหางานหรืออะไรต่างๆเร็วขึ้นเยอะมาก
รอประมาณอีก 2-3 อาทิตย์ก็ได้ตัว offer แล้วก็ได้เริ่มทำงานแล้ว คนในทีมก็คือแบบ work from home กันหมดเลย เพราะฉะนั้นแบบก็เหมือนจะแบบไม่ได้มีใครที่แบบมานั่งสอนแบบอย่างใกล้ชิดขนาดนั้น
โควิดทำให้แบบฟรีแลนซ์อย่างพวกเราเริ่มมองหาแบบงานที่มัน เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะแบบมั่นคงมากขึ้นหรือประมาณเนี้ยค่ะ
เราก็เริ่มเป็นเหมือนกับทุกคนก็คือเป็นเหมือนกับ Master Chef ฝึกทำอาหารไปเรื่อยๆ เกิดวิกฤตแบบนี้คือเราก็ ไม่รู้จะทำยังไงเลยเหมือนกัน